การส่งเสริมการทำเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์นับว่าเป็นการทำการเกษตรแบบไร้สารพิษและปุ๋ยเคมี ผลผลิตที่ได้ปลอดภัยต่อผู้บริโภค และเป็นการเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การดำเนินงานขับเคลื่อนการพัฒนาเกษตรอินทรีย์เป็นวาระแห่งชาติเกษตรอินทรีย์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน โดยกรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานร่วมบูรณาการกับภาคีเครือข่ายเกษตรกร และองค์การต่างๆ นอกภาคราชการ ซึ่งจัดส่งเสริมการทำการเกษตรอินทรีย์ในหลากหลายชนิดพืช และมีการตรวจสอบรับรองมาตรฐานแปลงปลูกและระบบการผลิต รวมถึงให้เครื่องหมายรับรองเพื่อประโยชน์ทางการค้า ที่แสดงถึงความเป็นเกษตรอินทรีย์ที่ไม่มีการใช้สารเคมี จากกระแสผู้บริโภคที่ห่วงใยสุขภาพ จึงมีการปรับโครงการเกษตรอินทรีย์ในรูปแบบต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตั้งแต่การผลิต การจัดการผลผลิต จนถึงผู้บริโภค มีตลาดเฉพาะรองรับ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมพัฒนาที่ดินได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ให้ดำเนินโครงการเกษตรอินทรีย์ ให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการผลักดัน ให้บรรลุเป้าหมายภาพรวมของเกษตรอินทรีย์ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ โดยกรมพัฒนาที่ดินมีนวัตกรรมสนับสนุนการผลิตระบบเกษตรอินทรีย์ มีหน่วยงานระดับสถานีพัฒนาที่ดินทุกจังหวัด สามารถขับเคลื่อนโครงการเกษตรอินทรีย์ได้ ตั้งแต่การจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรที่มีความพร้อม เข้าสู่กระบวนการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดินที่เรียกว่ามิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับกลุ่มเกษตรกร สาธิตการปรับปรุง บำรุงดิน ให้เหมาะสมกับการผลิตในระบบเกษตรอินทรีย์ ถ่ายทอดองค์ความรู้การผลิตในระบบเกษตรอินทรีย์ ตามมาตรฐานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ด้วยกระบวนการรับรองแบบมีส่วนร่วมหรือ พี จี เอส
องค์ประกอบในการที่จะทำให้เกษตรอินทรีย์หรือช่วยเกษตรกรให้เข้าสู่ระบบเกษตรอินทรีย์เนี่ย มีองค์ประกอบสำคัญหลายเรื่องนะคะ นอกจากเรื่องของปัจจัยเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องพืช เรื่องของการจัดการดูแลแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็ที่สุดก็คือเรื่องของเจ้าหน้าที่แล้วก็ตัวเกษตรกรเองนะคะ กรมพัฒนาที่ดินเราก็จัดเราให้เราเรียกว่ามิสเตอร์เกษตรอินทรีย์นะคะในปีนี้เนี่ยเรามีมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์เนี่ยห้าร้อยสามสิบแปดคน ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของ กรมพัฒนาที่ดินที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศนะคะ ทั้งห้าร้อยสามสิบแปดคนที่เราเรียกมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์เนี่ย ก็ต้องมาทำความเข้าใจให้ตรงกันว่ามิสเตอร์เกษตรอินทรีย์เนี่ยมีบทบาทอย่างไรบ้างในการที่จะเข้าไปทำงานกับเกษตรกรที่จะตั้งกลุ่มนะคะ ตั้งการตั้งกลุ่มเนี่ยลักษณะของการทำเกษตรอินทรีย์แบบ พี จี เอส เนี่ยที่เราเรียกว่าทำเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมก็คือว่าเกษตรตัวเกษตรกรตั้งกลุ่มกันเองนะคะรวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็ช่วยกันผลิต ดูแลซึ่งกันและกันเรียกใช้คำว่าผลิตแล้วดูแลซึ่งกันและกัน โดยที่มีประธานกลุ่มนะคะ แล้วมีมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์เป็นพี่เลี้ยงในการทำงานนะคะ
พี จี เอส เป็นการจัดระบบการตรวจและรับรองเกษตรอินทรีย์ของสมาชิกกลุ่มเกษตรกรที่เป็นเครือข่ายกัน ให้สามารถรับรองผู้ผลิตได้อย่างเป็นที่น่าเชื่อถือ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค ด้วยกระบวนการทางสังคม กระบวนการรับรองออกแบบให้เหมาะสมกับท้องถิ่น เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้แก่ ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ นักพัฒนา นักวิชาการ และผู้บริโภค โดยอาศัยกระบวนการทางสังคมการมีส่วนร่วม พบปะแลกเปลี่ยนบนพื้นฐานของความซื่อสัตย์ ความไว้วางใจ ความโปร่งใส ความเชื่อมั่น และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และจะทำให้เกษตรกรได้ตระหนัก หันมาให้ความสนใจกับการผลิตปุ๋ยอินทรีย์มากขึ้น ทางนี้ก็เพื่อหลีกหนีจากต้นทุนการผลิต โดยเฉพาะด้านปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพง หันมาพึ่งพาปุ๋ยอินทรีย์ที่สามารถผลิตได้เองจากวัสดุเหลือใช้ทางภาคการเกษตรที่มีอยู่จำนวนมาก รวมทั้งเป็นการปรับปรุงฟื้นฟูคืนความสมบูรณ์ให้กับทรัพยากรดิน เกษตรกรได้มีที่ดินทำกินอย่างมีประสิทธิภาพ และยั่งยืนต่อไป ทั้งนี้เชื่อมั่นว่า มิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ระดับพื้นที่ของกรมพัฒนาที่ดิน จะส่งเสริมกลุ่มเกษตรกร ให้เข้าสู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ โดยใช้กระบวนการรับรองแบบมีส่วนร่วมที่สำคัญ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับองค์ความรู้ด้านมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ แนวทางและขั้นตอนจัดทำตามกระบวนการรับรองแบบมีส่วนร่วม จนผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ในที่สุด